สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม ตอนนี้ฮะผม Eddy ฮะอยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะพามาชมคันนี้ฮะข้างหลังผมนี้ก็เป็น ดี บี แอล xlt Gear Auto นั่นเองนะครับผมนี่เลยฮะกับชุดแต่งหน้า Hammer สวยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมโอเค พร้อมแล้วไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผม Eddy เลยนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมกับคันนี้ฮะ คันนี้เป็นรุ่นอ่า xlt นะครับผม xlt Gear Auto นั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมนี่เลยฮะ จัดเต็มมาเลยโอ้โหไม่รู้มองเห็นเปล่านี่ฮะ กับโคมไฟหน้า Mustang นะครับผม อันนี้คือเปิดเต็มระบบเลยนะ จะสว่างมากนะครับผม แล้วข้างในเป็น Devil Eye สีแดงนะฮะโอ้โหนี่ฮะ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เลยตั้งแต่ตรงนี้มาเลยนะครับผมแล้วก็มีไฟสามขีดตรงนี้นะฮะแล้วก็มีไฟวงแหวนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผมเป็นงานกันชนเหล็กงาน Hammer นะฮะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้เป็นไฟ double light นะจะเป็นไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็น FORD นะครับผมเป็นอักษร สาม ดี แบบนี้นะฮะสีดำ สีแดงตัดด้วยขอบดำนะฮะแล้วก็ไฟหรี่สามจุดสีขาวนะครับผม นี่เลยพร้อมห่วงโอเมก้าตรงนี้ฮะพร้อมห่วงโอเมก้าสวยๆนะครับผมแล้วก็สกู๊ปด้านบนนะครับผมเป็นทรงฟิตนะฮะรูปแรดนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลย อ่า แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับผมจัดมาในส่วนของคิ้วล้อแบบมีหมุดขนาดหกนิ้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะที่แต่งเพิ่มเติมมาก็คือเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับผมลายดอกไม้นะฮะตรงนี้เลยลายดอกไม้ที่ยอดฮิตเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้รัดด้วยยางอ่า ไดนาโปนะฮะฮันคุกไดนาโปนะขอบสิบหกแล้วก็ตัวนี้นะครับผม อ่าไม่ได้ยกอะไรทั้งสิ้นนะตัวนี้คือปกติทั่วไปเลยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขาตัวนี้ตรงไฟ ไฟเลี้ยวของเขานี่ตัวนี้คืออัปเกรดมานะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะเดี๋ยวผมจะปิดไฟด้วย แล้วก็นี่เลย ก็คือไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยจะอัปเกรดมาเห็นไหมฮะ จะเป็นอัปเกรดมาแบบเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับผม นี่สวยๆ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะครับผมที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาก็พวกสติกเกอร์ลายโคนลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมว่าอยากได้สติกเกอร์ลายแบบไหนนะครับผมเป็น ชื่อร้านอะไรต่างๆก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นชื่อรีสอร์ทหรือชื่อฟาร์มได้หมดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะมีราวหลังคาให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็คิ้วกันสาดเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้คือเบ้ามือจับเนี่ยตรงนี้คือพวกกันรอยต่างๆนะครับผม <coughs> เราก็จัดการให้คุณลูกค้าให้ทั้งหมดนะฮะ อ่ายังไม่จบแค่นั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะนี่เลยแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับผม จะมาในชุดของงาน roll bar เหล็กงาน hammer นะฮะนี่เหล็กค่อนข้างจะหนามากนะฮะงาน hammer นะแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมรุ่นตะแกรงแบบนี้นะ นี่ฮะทรงแบบนี้นะครับผมเป็น hammer แขนยาวนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีไฟเบรกตรงที่สามนะครับผมเพราะว่าของเก่าเนี่ยมันจะบังนะครับผมเราก็มาทำตรงนี้ให้กับคุณลูกค้า นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งสติ๊กเกอร์มาแล้วเป็นสี่คูณสี่นะครับผมจริงๆไม่ใช่นะฮะตัวนี้ลูกค้าก็สามารถติดตั้งได้เพื่อความเท่ความหล่อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของเขาก็จะมีลายสติ๊กเกอร์สาดมาถึงด้านหลังด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีครอบครอบไฟนะครับผมตัวนี้มีครอบไฟนะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับผม นี่เลยฮะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตรงนี้เป็นครอบปลายดาบนะฮะก็คือกันรอยนั่นแหละเวลาเรา เปิดอย่างนี้ต่างๆแล้วพอรถสีขาวเนี่ยก็เป็นรอยง่ายนี่ฮะตัวนี้ก็คือมีเพิ่มกันรอยให้กับคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะฮะจัดมาในชุดของนี่เลยฮะงานกันชนท้ายเป็นงาน hammer นะครับผมต่อไฟเข้ากับไฟเลี้ยวด้านหลังเลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่เลยเซนซงเซนเซอร์ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้เป็นเหมือนแบบว่าเหล็กตะแกรงนะเป็นเหมือนนี่ฮะ สามารถไม่ลื่นนะตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับผมจะมีที่เหยียบขึ้นนะฮะตัวนี้นะจะเป็นที่เหยียบเท้าขึ้นได้ด้วยข้างๆนะครับผมอ่าก็ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะฮะสำหรับด้านในคันนี้นะครับผม ก็มาในชุดของนี่เลยตัวนี้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนหน้าจอมาใหม่นะครับผมเป็นหน้าจอ Android นะครับผมเป็นหน้าจอ Android นะแล้วก็เชื่อมต่อกับ กล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะมีในส่วนของควบคุมอ่า infotainment ต่างๆนะฮะแล้วก็ด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับพวก อ่าในส่วนของ Cruise Control นะครับผมตัวนี้เป็นพับกระจกไฟฟ้านะแล้วก็ตัวนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้าทั้งหมดเป็นไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถรอๆแบบนี้นะครับผมสำหรับผม Eddy Ford นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะเรามีเวลาแล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับก่อนที่จะไปส่งมอบกันนะครับผมสำหรับผม Eddy นะฮะขอบคุณมากจริงๆที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะฮะก็ กำลังใกล้จะหมดแล้วนะ ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็อีกคันนึงนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ Next Gen นะครับผมในส่วนของ Next Gen นะ ที่เราเปิดจองแล้วนะครับผมรถก็เริ่มทยอยลงแล้วนะ ประมาณนี้นี่เลย Next Gen เป็นไงบ้างครับผม หน้าหล่อๆแบบนี้นะฮะอ่าอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามผม Eddy เข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อก็เป็นช่อง Eddy Ford Number One นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วย Eddy Number One นะ ผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากจริงนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะฮะสำหรับรถหล่อๆแบบนี้เนาะแล้วก็พบกันเร็วๆนี้กับ Next Gen บอกได้คำเดียวว่าโหดมากครับผมนี่ฮะ เป็นไงบ้างครับผมคันนี้ก็แต่งเรียบร้อยใส่ลงใส่ล้อนะโหดมากจริงนะครับผมกับผม Eddy นะยังไงขอบคุณมากนะครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ